มีน้องถามว่าพี่ยิ่งสุขหนูอยากผลัดเซลล์ผิวหนูอยากทำให้หน้าลอกแต่หนูมีโฟมล้างหน้าแล้วมีครีมล้างหน้าแล้วตัวบำรุงผิวหนูก็มีครบหมดแล้วหนูจะขอซื้อเฉพาะตัวที่มันทำให้หน้าลอกได้เนี่ยตัวที่ทำให้หน้าผลัดเซลล์ได้เนี่ยได้ไหม การรักษาของจันทร์สว่างเขาเป็นการรักษา เฉพาะสูตรพิเศษของเขานะคะจะต้องเป็นชุดผลัดเซลล์ผิวพูดถึงเป็นชุดผลัดเซลล์ผิวเนี่ยแสดงว่าต้องมีการทำงานร่วมกันหลายตัวใช่ไหมคะการทำงานที่ทำให้หน้าของเราเกิดอาการได้นะคะอาการที่พูดก็คือหน้าของเราต้องเฮอต้องบวมต้องแดงแล้วถึงจะผลัดเซลล์ออกไปได้นะเดี๋ยวยิ่งสุขจะแชร์ประสบการณ์ตรงอันนี้ให้ฟังนะคะ มีน้องเนี่ยเขามารักษาสิวอักเสบเขาเป็นสิวอักเสบนะคะเขาก็รับชุดผลัดเซลล์ผิวไปทั้งชุดนะคะไม่ได้ว่าจะไม่เอาตัวนั้นไม่เอาตัวนี้นะคะรับไปทั้งชุดนะมีที่ตอนนั้นจัดให้ไปนะคะมีสบู่นะคะสบู่ก้อนกลม ผงพอกนะคะไพเจลนะคะแล้วก็ โคลนเขียวสิวเอ็กโซมนะคะสิวเข้มข้นนะคะแล้วก็อะไรอีกนะโลชั่นสมุนไพรนะคะ กันแดดรับครบชุดหมดทุกอย่างเลยนะคะเขาก็ ไปใช้ตามขั้นตอนที่เราแนะนำไปให้นะคะ7วันนะตามผลว่าเป็นยังไง7วันผ่านไปนะปรับสภาพผิวเป็นยังไงแล้วนะคะสิวยุบไหมหน้ามีอาการคันแดงอะไรบ้างไหมนะคะ7วันหน้าเขายังไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะโอเคผ่านไปรอ15วันใช้ยาต่อไปปรับสภาพผิวต่อไปนะคะ15วันผ่านไปนะคะหน้าเขาก็ยังไม่เกิดอาการอะไรอีกเหมือนเดิมนะคะโอเคหน้าน้องอาจจะมันสิวใต้ผิวอาจจะเยอะนะคะไปไล่สิวต่อไปปรับสภาพผิวต่อไปใช้ยาต่อไปนะคะผ่านไปอีก1อาทิตย์นะคะ15วันโทษค่ะเป็น21วันแล้วนะคะ21วันหน้าน้องก็ยังนิ่งอยู่นะคะหน้าน้องนิ่งนะคะแต่ยิ่งสุขนิ่งไม่ได้แล้วนะคะ21วันทำไมไม่เกิดอาการอะไรเลยนะคะตอนนี้หน้าน้องเขาควรที่จะหน้าแห้งได้แล้วหน้าควรที่จะแดงได้แล้วนะคะเราก็รีเช็คกลับสิคะว่า น้องใช้ยายังไงนะคะทายาทุกวันหรือเปล่านะคะเช้าทายังไงเย็นทายังไงนะคะ ได้ข้อสรุปมาว่านะคะเย็นน้องเขาทายาแบบนี้ค่ะ ตอนเย็นนะคะล้างหน้าด้วยสบู่ก้อนกลมนะคะตามด้วยปรับสภาพผิวด้วยผงพอกนะคะจากนั้นเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะ มีสิ่งอื่นมาร่วมด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะน้องเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะเขาไม่รู้นะคะเขากลัวว่าล้างหน้าอย่างเดียวจะไม่สะอาดนะคะก็นะคะหวังดีนะคะใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าให้เช็ดทุกครั้งนะคะทุกครั้งก่อนลงโคลนเขียวแล้วก็เช็ดทุกวันด้วยเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วก็ไปลงโคลนเขียวนะคะ ยิ่งสุขก็เลยอ๋อนี่คือสิ่งแปลกปลอมนอกเหนือจากชุดเซตที่จัดให้ไปนะคะก็เลยบอกน้องเขาว่านะคะให้หนูอ่ะหยุดใช้ตัวโทนเนอร์นะคะในระหว่างการรักษาเนี่ยหยุดใช้ตัวโทนเนอร์นะเขาก็หยุดนะคะ หลังจากที่หยุดใช้โทนเนอร์ไปได้5วัน หน้าเกิดอาการแดงขึ้นมานะคะแล้วก็เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งนะประมาณสักน่าจะประมาณ10วันหน้าเขาก็แดงเต็มที่แล้วหน้าเขาก็ลอกนะคะแล้วจากนั้นนะคะน้องคนนี้นะคะก็ไม่เอาผลิตภัณฑ์อื่นมาใช้ร่วมด้วยกับการผลัดเซลล์อีกเลยเห็นไหมคะเห็นผลเสียของการที่เรานำผลิตภัณฑ์อื่นมาใช้ร่วมด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าชุดเซตผลัดเซลล์ผิวเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วนะคะว่าจะต้องทำงานร่วมกันยังไงนะคะหน้าถึงจะเกิดอาการหน้าถึงจะลอกถ้าเรานำตัวผลิตภัณฑ์อื่นเข้ามานะคะแล้วการผลัดเซลล์ผิวไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกันกับชุดเซตที่เขาจะจัดไว้นะคะอย่างแบบนี้ค่ะ ชุดเซตผลัดเซลล์ผิวนะคะเขาต้องการทำให้หน้าแห้งนะคะ โทนเนอร์ตัวนี้นะคะอาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างการรักษานะคะอาจจะไปเติมความมันให้กับหน้าทำให้หน้าไม่เกิดอาการทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยานะคะนี่คือผลเสียผลเสียมีหลายอย่างนะคะ1เป็นไงคะน้องเขาเสียเวลานะแทนที่หน้าน้องเขาน่าจะลอกไปตั้งแต่15วันที่แล้วนะคะเสียเวลาไปแล้ว1 2เสียกำลังใจเอ๊ะทำไมใช้ ตัวยาแล้วทำไมหน้าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะยาใช้ไม่ได้ผลหรือเปล่านะคะและที่สำคัญนะ3เสียยาเพิ่มเสียยาเพิ่มยังไงคะเพราะว่าตัวยาเขาหมดไปแต่อาการเขาไม่เกิดนะคะโคนเขียวหมดไปครึ่งหลอดผงพอกหมดไปครึ่งกล่องแล้วอีกหลายๆตัวที่หมดไปนะคะ การจัดชุดเซตรักษาสิวนะคะเขาจัดมาเพื่อรักษาสิวในเซตเดียวหายอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดพลาดไปจากที่เราควบคุมไว้นะคะก็ ต้องซื้อเพิ่มทำให้เสียเงินเพิ่มนะคะอันนี้คือผลเสียทั้งหมดเลยนะคะ ฟังแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมนะคะถึง ไม่อยากที่จะให้นำผลิตภัณฑ์อื่นเข้ามาใช้ในระหว่างการรักษานะคะ เข้าใจนะคะว่าทุกคนซื้อไว้แล้วนะคะทุกคนก็เสียดายของที่ซื้อไว้นะคะแต่ก็อย่าลืมนึกถึงนะคะถ้าเราตั้งใจมาผลัดเซลล์แล้วนะคะ เราไม่เสียตรงนั้นนะคะเราก็ต้องมาเสียตรงชุดผลัดเซลล์อยู่ดีแล้วการผลัดเซลล์ก็ไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยนะคะถ้านะคะอยากที่จะผลัดเซลล์ให้เกิดผลลัพธ์นะคะทำตามคำแนะนำที่ศูนย์แนะนำนะคะศูนย์แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะเขาแนะนำในเรื่องของการรักษาเราก็รับไปรักษาตามคำแนะนำนะคะไม่ขาดไม่เกินนะไม่ขาดไม่เกินหมายความว่าไงอย่างที่ยกตัวอย่างเคสนั้นไปคือเกินเห็นไหมคะแต่น้องเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่พอเขาตัดออกไปปุ๊บนะคะเขาก็ประสบความสำเร็จในการผลัดเซลล์เลย อย่างกรณีที่ขาดนะคะ ยิ่งสุขเคยรักษานะคะสิวอุดตันนะคะให้น้องเขานำตัวดิสแอคเน่ไปใช้ไปไล่สิวก่อนเพราะน้องเขาเป็นสิวอุดตันที่หน้าเยอะนะคะเราควรที่จะไล่สิวลงมาให้น้อยๆก่อนนะคะช่วงเร่งเซลล์จะได้เร็วนะคะเร่งเซลล์หน้าจะได้แดงเร็วนะหน้าแดงเร็วเราก็ได้ลอกเร็วไม่มีใครอยากที่จะหน้าแดงหลายวันหรอกค่ะเพราะฉะนั้นช่วงเร่งเซลล์เนี่ยจะต้องเร่งให้เร็วที่สุดใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดยิ่งสุขถึงได้เน้นว่า7วันพอแต่ถ้าใครเร่งเซลล์เตรียมเซลล์ดีนะคะช่วงที่ไล่สิวมาดีใช่ไหมคะเวลาเร่งเซลล์บางคนใช้เวลาเร่งเซลล์แค่2วันเซลล์ขึ้นพึบเลยพอเซลล์ขึ้นพึบนะคะ2วันเราก็หยุดนะคะพอหยุดหน้าของเราก็ลอกแล้วนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าหน้าของเราก็จะแดงอยู่แค่2วันไม่น่าเกลียดนานแล้วก็ไม่ต้องทรมานนานด้วย เร่งเร็วลอกเร็วแล้วก็สวยเร็วนะคะจำสูตรนี้ไว้เลยนะคะเร่งให้เร็วลอกให้เร็วนะคะแล้วก็เราจะได้สวยเร็วๆนะคะถ้านะคะทำได้ตามนี้นะคะทุกคนก็จะผลัดเซลล์ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งสุขนะแล้วอย่างที่บอกนะคะเล่าให้ฟังน้องคนนี้นะคะเขาขอยิ่งสุขแนะนำให้เขาเอาตัวดิสแอคเน่ไปเขาบอกว่าเขายังไม่รับนะคะอาจจะเป็นด้วยเหตุผลหลายอย่างนะคะยิ่งสุขเข้าใจนะคะเรื่องของ งบที่จะจ่ายเงินที่จะจ่ายนะคะก็ไม่เป็นไร สิวหายไหมหายนะคะแต่อาจจะช้ากว่าแต่สำหรับคนที่นะคะคนที่พอที่จะจ่ายได้นะคะพอที่จะจ่ายได้อย่าลังเลใจนะคะอย่าคิดว่านะคะว่าศูนย์เนี่ยนะคะต้องการที่จะขายยาให้เยอะๆต้องการที่จะแบบว่าอัพยอดขายนะคะการรักษาของศูนย์นะคะมีจรรยาบรรณว่าการจ่ายยานะคะจ่ายตาม นะคะอาการที่เป็น นะคะจ่ายตามอาการที่เป็นจ่ายตามความจำเป็นเพราะฉะนั้นนะคะถ้านะคะมี งบที่พอจะจ่ายได้ก็รับไปเลยเพราะว่าเรารักษาตั้งแต่ต้นๆนะคะ เคลียร์สิวให้หมดไปเร็วๆนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเร่งเซลล์ก็จะเร็วนะลอกก็จะเร็วแล้วก็จะหายเร็ว ไม่แน่นะคะการที่เราจ่ายแลกหนักๆนะคะเราอาจจะบวกลบคูณหารแล้วเราจะหายไวแล้วเราก็จะเสียเงินน้อยกว่าที่เราจะไปค่อยๆทยอยก็ได้แต่นี้ยิ่งสุพูดถึงคนที่พอมีงบที่จะจ่ายได้นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่มีงบที่จะจ่ายได้ก็ไม่เป็นไรนะคะรับตามเท่าที่เรารับได้นะคะแต่ว่าการรักษาอาจจะช้าลงนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราบวกลบคูณหารแล้วว่าคุ้มกว่าเราก็ควรที่จะ รักษาตามคำแนะนำของศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยิ่งสุขก็หวังว่าทุกคนนะคะได้ผลัดเซลล์กันนะคะหน้าลอกไวนะคะหน้าหายเป็นสิวไวๆหายเป็นฝ้าไวๆกันทุกคนนะคะอยากรู้จริงนะคะก็ฟังยิ่งสุขไว้เยอะๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะกดติดตามกดแชร์นะคะให้ยิ่งสุขด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ